วันนี้มาสำรวจฐานผจญภัยของลูกเสือ
โอ้เสียวอยู่ดิ
เป็นผู้เดียวยังปานนี้นะหลายคนหนึ่ง
โอ้
เออบ่บ่ว่าแล้วมันจะยุ่มยุ่มยุ่ม
โยมโยมไปแล้วเนาะ โอ้
เขาเนาะแน่มึงอยู่ข้างล่างบ่บ่
บัก บัก
บ่เป็นตาย้านแม่นครับ
สูงเด้มันขึ้นไปมันสูง
บักธน
มันสูงแม่น
เว้ย
บักธนกรดิตัวใหญ่ๆนี่จังได๋
มันบ่บ่แล้วมันบ่เขินแล้วแต่ไผสิเขินเฮาก็ตามความสมัครใจ
ผู้ ผู้นั่นก็บ่ให้ขึ้น
เออเฮาก็เบิ่งคนคือกันเฮาก็เอาความปลอดภัย
มันตั้งใจมันอยู่หันละเนี่ยตั้งใจอยู่หันได้บ่ไหวบ่บ่ไหวลง
อ่ะ ผ่านอยู่เว้ย ผ่าน
โอ้จับสูงๆตัวจับต่ำ
อ๋อ
ลงเลยตัวนี้
พร้อมยัง
พร้อมทดสอบฐานครับ
เออ
<laughs> สา สา สาธิตโดย สแตมพร้อมหนึ่งสอง
พร้อม
ไป
เฮ้ยโอ้ยนิดหน่อยว่า
โอ้